บ้านเก่าสวยไหม น่ารักมากเลยก็ก็จะพาไปดูข้างใน
โอ้ยหมวก
โอเคเรียบร้อยเข้าบ้านกัน มามาดูหน้าต่างบ้านเขาก่อนไหม
อ่ะไปไปไป
หน้าต่างบ้านเก่า เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาทางนี้ประตูบ้านเปิดไปรอแล้ว เข้าเลยไหม
เข้าเลย
เข้ามา เดินเลยถอดรองเท้าด้วย
อ่ะถอดถอดถอด
จะไปไหนก่อน
เอาไปดูห้องน้ำก่อนก็ได้
ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำห้องน้ำติดฝักบัวแล้ว
ฝักบัว
ฝักบัว มีมีกระจกด้วยนะดูดิ เห็นไหมเห็นกระจกก็ไหม มีมีห้องอือห้องอือดู โอ้ย ห้องอือบ้านเก่าเร็วๆไปดูห้องนอนอันนี้ห้องนอนเก่ากำลังกินติดปักประตูแล้วนี่แล้วก็ห้องกูไก่